สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาไปส่อง 4 ทีมนักตบสาวจากเวียดนามเกาหลีจีนและญี่ปุ่นนะครับ ศึกชิงแชมป์เอเชียของฝ่ายหญิงกลับมาแข่งขันอีกครั้งในรอบ 4 ปี นับตั้งแต่ปี 2019 ส่วนปี 2021 นั้นก็ถูกยกเลิกไปนะครับ เนื่องจากโควิด -19 นั่นเอง และปี 2023 ได้กลับมาแข่งขันที่จังหวัดนครราชสีมาอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยของเราในรอบ 10 ปีนับตั้งแต่ปี 2013 ซึ่งเป็นครั้งที่ทีมสาวไทยคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่ 2 มาครองได้นั่นเองนะครับ ในช่วงสายของวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา ทีมชาติเวียดนามได้เดินทางมาถึงเมืองไทยก่อนใครเพื่อนนะครับ และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2017 ที่พวกเธอลงแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียในปีนี้ นับว่าเป็นอีกหนึ่งปีทองของทัพสาวยวนที่ประสบความสำเร็จจากผลงานการแข่งขันและฟอร์มในสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์สโมสรเอเชีย 2023 ที่วินฟุกเวียดนาม รวมถึงเหรียญเงินซีเกม 2023 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา และทีเด็ดที่สุดก็คือแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 ที่ประเทศอินโดนีเซีย รวมถึงยังคว้าตั๋วเข้าร่วมแข่งขัน Challenger Cup 2023 ที่ประเทศฟิลิปปินส์อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วเวียดนามยังได้อันดับ 2 ในซีวีลีก 2023 ทั้งสนามวินฟุตและจังหวัดเชียงใหม่ และพวกเธอซึ่งเพิ่งได้มาอีกหนึ่งแชมป์ในวอลเลย์บอล VTV Cup 2023 ที่เมืองหลาวไก่เวียดนามเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้อีกด้วยนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นเวียดนามในชุดนี้ได้ตัวหลักกลับมากันครบเลยนะครับ หลังจากที่ในซีวีลีกเชียงใหม่เป็นผู้เล่นชุด 2 นำทีมมาโดย เจินทิทันทุย หัวเสากัปตันทีม หวางทิเกียวจุริน บีหลังเจ้าของรางวัลมิด VTV ครับดวนทิลำโอย มือเซตตัวเก่ง รวมไปถึงเหงียนคันดัง ตัวรับอิสระจอมหนึบอีกด้วยนะครับ ด้านทางบ่ายเดินทางมาถึงกันหลายทีมเลยทีเดียว เริ่มที่ทีมชาติเกาหลีเจ้าของอันดับ 3 ของชิงแชมป์เอเชีย 2019 ที่ในช่วงหลังผลงานอาจจะไม่ค่อยดีมากนัก นับตั้งแต่การเข้ามาของเซซา เอนันเดส กอนซาเลส กุนซือชาวสเปนในปี 2022 เลยนะครับ ทีมชาติเกาหลีแพ้ไป 21 เกมรวดในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี 2022 และปี 2023 รวมถึงยังแพ้อีก 4 เกมในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 และคว้าชัยชนะไปเพียงแค่ 1 เกมรายการหลัง รวมพวกเธอชนะแค่ 1 นัดและแพ้ไปถึง 28 นัดเลยทีเดียวนะครับ โดยในศึกชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้โสมขาวส่งผู้เล่นชุดดีที่สุดมาลงแข่งขันนำทีมมาโดยพักจองอาหัวเสากัปตันทีมจอมเก๋าพร้อมด้วยพโยซึงจู คังโซวี และยังมีพักอินจินบอลเร็วดาวรุ่ง โดยเซอาเอนันเดสกอนซาเลสโค้ชของเกาหลีรวมถึงนักกีฬาตั้งเป้าที่จะผ่านเข้าไปถึงในรอบรองชนะเลิศให้ได้เป็นอันดับแรกเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาก็ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่เดินทางมาถึงประเทศไทย ซึ่งฮิโนโตรินิปปอนคว้าแชมป์ในรายการนี้มาครองได้ 5 สมัย รวมถึงยังเป็นแชมป์ 2 สมัยล่าสุดอีกด้วยนะครับ ญี่ปุ่นไม่ได้ส่งผู้เล่นชุดใหญ่มาลงแข่งขัน และใช้คาเนโกะ ทากายุกิ กุนซือจาก NEC Red Rockets แชมป์วีลีก 2022-2023 เข้ามารับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนในชุดนี้นะครับทีมสาวซามูไรส่งผู้เล่นนำทีมมาโดยซิมามูระฮารุโยะบอลเร็วกัปตันทีมวัย 31 ปี จาก NEC Red Rocket และยังมีนิซิกาวะยูกิหัวเสา และโมมิอากิมือเซตจาก JT Marvelous รวมถึงมาคากาวะมิยูบีหลังจากมิซามิสึสปริงและโอซาโนมิวาโกะบีหลังจากฮิตาชิอันเตโมริวาเลนั่นเองนะครับ สำหรับฮิโนโตรินิปปอนแม้จะไม่ได้ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่เดินทางมาแข่งขัน แต่ที่ผ่านมาในรายการของเอเชีย พวกเธอยังคว้าแชมป์มาแล้วทั้งชิงแชมป์เอเชีย 2019 ที่ใช้ผู้เล่นเกมหลักจาก U20 รวมถึง AVC Cup 2022 ที่ใช้ผู้เล่นชุด 2 และยังคว้าแชมป์ไปครองอีกด้วยนะครับ ต่อมาตามมาด้วยทีมชาติจีนนะครับ ทีมที่คว้าแชมป์เอเชียได้มากที่สุดถึง 13 สมัยด้วยกัน แต่ในครั้งนี้ส่งผู้เล่นชุดที่ 2 เดินทางมาเข้าร่วมแข่งขัน โดยทีมชาติชุดใหญ่ที่เพิ่งการแข่งขันด้วยตำแหน่งรองแชมป์เนชั่นลีกเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกนั่นเองนะครับ ทีมสาวจีนที่นำทีมมาโดยเจ้าหยงกุนซือที่เพิ่งจะพาทีมคว้าเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ 31 ปี 2021 แต่ก็มาแข่งในปี 2023 นี้นะครับ ณ เมืองเฉิงตูประเทศจีน รวมไปถึงผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นนักกีฬาจากรายการดังกล่าวด้วยเช่นกันนะครับ นำโดยซูเสี่ยวถิงมือเซตกัปตันทีม ต้วนฟางอดีตหัวเสาชุดแชมป์ AVC Cup 2018 ที่โคราช ยางหานหยูบอลเร็วที่ติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วนั่นเองนะครับ และทีมชาติไต้หวันเจ้าของอันดับ 6 จากชิงแชมป์เอเชีย 2019 รวมถึงอันดับ 3 จาก AVC Challenge Cup 2022 นำทีมมาโดยสองสาวตบตัวเก่ง จางหลีเวินบีหลังมือซ้าย และเฉินซือหยาหัวเสาตัวเก่งนะครับ ในขณะเดียวกันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็เดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมานี้แล้วนะครับและได้ลงฝึกซ้อมที่สนามหลักอย่างอาคารชาติชายเฮาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วสำหรับรายการนี้ก็จะมีการชิงชัยกัน 2 สนามนะครับที่อาคารชาติชายเฮาและ MCC Hall เดอะมอลล์โคราชติดตามชมถ่ายทอดสดได้ทาง PPTV HD หมายเลข 36 นะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นนัดแรกของนักตบทีมสาวไทยของเรานะครับที่จะเจอกับออสเตรเลียในเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ ก็ไปชมไปเชียร์ทีมนักตบลูกยางสาวกันทั่วหน้ากันด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ